ถ้าคุณโพสต์ขายแล้วแป๊กให้เช็คสามอย่างนี้นะ ถ้าวันนี้คุณโพสต์ขายเสร็จแล้วไม่มีคนสนใจไม่มีคนติดตามเลย ข้อที่หนึ่งคือไม่มีคนเห็นหรือเปล่า ไม่มีคนเห็นมันเกิดมาจากหนึ่งก็คือว่าเพจคุณหรือช่องคุณเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นคือไม่มีคนติดตามไม่มีฐานแฟนเพจหรือว่าคุณไปโพสต์ในเช่น Facebook ตอนนี้มีการลดการมองเห็นพอดีนี่คือข้อที่หนึ่งแก้ยังไงแก้ได้ด้วยสองวิธีหนึ่งก็คือแก้ในการทำคอนเทนต์ให้คนรู้จักคุณมากขึ้นมากขึ้นผู้ติดตามคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หรือสองแก้ได้โดยการใช้เงินแก้ก็คือการยิง ad โฆษณาดังนั้นถ้าเกิดข้อที่หนึ่งเกิดปัญหาคือไม่มีคนมองเห็น คุณเขียนดีนะแต่ไม่มีคนมองเห็นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากว่า เพจคุณมันเล็กหรือว่าคุณจะต้องยิงโฆษณาเพิ่มต้องทำคอนเทนต์เพิ่ม สิ่งปัญหาข้อที่สองเลยคือ คุณเขียนโพสต์ขายแล้วแป๊กเกิดจาก คุณเขียนไม่โดนปัญหาเขา จุดหลักการเขียนโพสต์ขายคือคุณต้องแทงตรงไปที่ปัญหาเขา คุณต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่าคนที่มาเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook อะไรก็ตามเนี่ย เขาไม่ได้มาเพื่อจะมาช้อปปิ้งซื้อของนะ เขาไม่ได้มาเพราะโอ้โหอยากจะได้ ผงซักฟอกตัวนี้มากเลยอยากจะมาดูนะไม่มี คนที่มาเขามาเล่นเขามาดูเรื่องอื่นเขามาดูดาราเขามาดูว่าเพื่อนไปเที่ยวไหนเขามาดูรูปแฟนเขาเขามาดูรูปสาวๆเขามาดูข่าว จากเพจนั้นเขามาดูอย่างอื่นเขามาเสพ entertainment เขาไม่ได้มาเสพสิ่งที่คุณขายของนะนะเขาจะสนใจต่อเมื่อไหร่เขาจะสนใจต่อเมื่อ ประโยคแรกของคุณเนี่ยมันไปโดนปัญหาที่เขาเจอผมยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างบ่อยสุดคือสมมุติว่า บ้านคุณไม่มีคนเป็นโรคเบาหวานคุณเห็นโพสต์ที่เกี่ยวกับโรคเบาหวานคุณไม่สนใจ ถ้าเกิดเมื่อวานนี้บังเอิญว่าคุณไปตรวจแล้วหมอเขาบอกว่าคุณมีโอกาสเป็นหรือแม่คุณมีโอกาสเป็นคุณเห็นโพสต์เกี่ยวกับโรคเบาหวานคุณสนใจไหม สนใจเห็นปะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเขียนไปโดนปัญหาเขาเขาจะสนใจดังนั้นคุณจงเริ่มประโยคแรกด้วยปัญหา ที่เขาเจอหรือปัญหาที่กลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยเจอแล้วก็อยากจะแก้ครับ และเขาจะมาอ่านต่อ และข้อที่สามปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอเลยนะคือรูปไม่โดน รูปไม่สามารถหยุดเขาได้คือคุณต้องเข้าใจนะว่าในวงการออนไลน์ในการเขียนโพสต์โดยเฉพาะใน Facebook หรือไม่ว่าคุณจะขายในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ รูปนี่คือตัวโคตรสำคัญเลยนะครับ รูปภาพไม่ใช่ว่าเอารูปไหนก็ได้บางทีผมจะบอกให้นะ trick ที่เขาใช้กันรูปบางทีไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่คุณพูดเลยนะแต่มันหยุดสายตาคนได้ก็ถือว่าผ่านนะ ไม่จำเป็นว่ารูปต้องเกี่ยวข้องด้วยซ้ำไปรูปบางทีไม่เกี่ยวแต่รูปสามารถทำให้คนหยุดบางทีวิดีโอทั้งวิดีโอภาพปกอาจจะไม่มีในตัวเนื้อวิดีโอเลยก็ได้นะ แต่ภาพปกนั้นทำให้มันหยุดได้ ก็ผ่านรูปมีหน้าที่ทำให้คนหยุดดู ไม่ได้มีหน้าที่ประกอบเนื้อหาครับ ให้คุณอยากลงรูปประกอบเนื้อหาไปลงที่อื่นไปลงในคอมเมนต์ไปลงในก็ได้แต่ว่ารูปที่ใช้ในการเป็นโพสต์เนี่ยคือรูปมีหน้าที่ทำให้คนหยุดดู จำคำนี้ไว้นี่คือ key ที่แพงมากๆนะ ถ้าเกิดคุณปัญหาที่คุณเจอคือโพสต์ขายแล้วแป๊กเช็คสามอย่างนี้ก่อนส่วนใหญ่หนีไม่พ้นสามข้อนี้